เมื่อนิทานสยองในวัยเด็กเป็นเรื่องจริง งานนี้อะไรที่พักได้ก็ควรพักไว้ก่อน และมาร่วมมือกันสู้กับศัตรูที่แท้จริง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Movie for You วันนี้เรามาปิดท้ายซีซั่นเจ็ดกัน บอกไว้ก่อนนะครับว่าซีซั่นเจ็ดนี้มีแค่ เจ็ด อี พี เท่านั้น และ อี พี นี้ก็เป็น อี พี สุดท้ายของซีซั่น เรื่องราวต้องเข้มข้นอย่างแน่นอน แต่จะเป็นยังไงนั้น เราไปเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ เรื่องราวเปิดมาที่กองทัพผู้ไร้มนทินจำนวนมหาศาลที่ยืนเรียงเป็นแถวอยู่หน้าเมืองคิงส์แลนดิง โดยที่บนกำแพงนั้นพวกทหารแลนนิสเตอร์ต่างก็พากันเตรียมพร้อม พวกเขาเตรียมน้ำมันเอาไว้มากถึง ห้าร้อย บาร์เรล แต่บลอนที่เห็นกองทัพผู้ไร้มนทินมหาศาลแบบนั้น เขาก็ใช้ทหารให้ไปเอามาเพิ่มอีก ห้าร้อย บาร์เรล เขากับเจมี่มองดูทหารผู้ไร้มนทินด้วยความกังวล จากนั้นไม่นานพวกโดทรากี้ก็ขี่ม้ามาสมทบอีกจำนวนมาก พวกเขาเข้ามาใกล้จนเกือบจะถึงกำแพง เจมี่กับบลอนยิ่งเป็นกังวลหลายเท่า ส่วนทางทะเลกองเรือรบของยูรอนเกรจอยก็จอดเรียงรายอยู่ข้างๆปราสาทคิงส์แลนดิง ในขณะที่เรือของแม่มังกรนั้นมาแค่ไม่กี่ลำ จอนมองดูคิงส์แลนดิงแล้วถามทีเรียนไปว่ามีคนอยู่ในเมืองนี้เท่าไหร่ ทีเรียนก็บอกไปว่าหนึ่งล้านน่าจะได้มั้ง เมื่อจอนได้ยินแบบนั้นก็พูดด้วยความตกใจว่ามีมากกว่าคนทางเหนือทั้งหมดรวมกันซะอีก อัดแน่นอยู่ในเมืองนี้เมืองเดียวเนี่ยนะ พวกเขาอยู่กันไปได้ยังไง ส่วนเดอะฮาวที่มีหน้าที่ดูแลผีดิบที่จับมาได้ เขาก็พยายามเช็คอยู่ตลอดเวลาว่ามันยังดิ้นอยู่ไหม และเมื่อเห็นว่ามันยังดิ้นอยู่เขาก็กลับออกไป ส่วนทางฝั่งเซอร์ซี่เอง ไคเบิร์นคนของเธอก็มารายงานว่าไม่มีใครเห็นเดนาริสทาเกเรียนเลย แต่พรรคพวกของนางนั้นกำลังเดินทางไปที่ดราก้อนคีปสถานที่ในการเจรจา เมื่อเซอร์ซี่ได้ยินแบบนั้นเธอก็หันมาสั่งเดอะเมลเทนว่าถ้าหากมีอะไรผิดพลาดจงฆ่านางผมเงินคนนั้นก่อน ตามด้วยน้องของเราและลูกนอกสมรสในคราบราชาแห่งแดนเหนือ ส่วนที่เหลือเจ้าก็ฆ่าได้ตามความเหมาะสม เจมี่ที่ยืนฟังอยู่แบบนั้นก็แทบไม่อยากจะเชื่อว่าเซอร์ซี่จะสั่งเดอะเมลเทนแบบนั้น จากนั้นพวกเขาก็พากันออกไป ระหว่างที่พวกของจอห์นเดินทางไปยังดราก้อนคีป มิสซันเดย์ก็ถามไปด้วยความสงสัยว่าสร้างที่นี่เอาไว้ทำไม ทีเรียนก็ตอบไปว่ามังกรน่ะไม่เข้าใจขอบเขตและความเป็นเจ้าของที่ดินปศุสัตว์และเด็กๆ ปล่อยให้มังกรครองเมืองแบบนั้นมีแต่ปัญหา พวกเขาได้สร้างดราก้อนคีปขึ้นมาเพื่อขังมังกรไว้ และแล้วพวกเขาก็เดินทางมาเจอกับทหารของแลนนิสเตอร์ โดยมีบลอนเป็นผู้นำทัพ บลอนรีบพูดขึ้นทันทีว่ายินดีต้อนรับทุกท่าน สหายของพวกท่านมาถึงก่อนไม่นานมานี้ แล้วชี้ไปที่บลีแอนกับพอดริก บลีแอนกับเดอะฮาวก็จ้องมองกันด้วยความตกใจ เพราะครั้งล่าสุดที่เจอกันนั้นทั้งสองต่อสู้กัน ส่วนทีเรียนก็ได้เจอกับพอดริกอดีตคนรับใช้ของเขา ทั้งสองดีใจมากที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ต่างรีบเข้ามาทักทายกัน ฝั่งบลีแอนเองก็พูดกับเดอะฮาวว่าข้านึกว่าเจ้าตายไปแล้วซะอีกที่ข้าทำไปก็แค่ต้องการจะปกป้องอาญาสตาร์คเท่านั้นตอนนี้นางปลอดภัยอยู่ที่วินเทอร์เฟลเมื่อเดอะฮาวได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมากและถามกลับไปทันทีว่าเจ้ามาที่นี่แล้วใครปกป้องนางแต่บลีแอนก็บอกไปว่าคนที่ต้องการปกป้องคือคนที่มาขวางทางนางต่างหากเพราะเธอได้เห็นฝีมือของอาญาแล้วทั้งสองต่างยิ้มดีใจที่อาญาปลอดภัยไม่นานนักพวกเขาก็เดินทางมาถึงดราก้อนคีปจอนกับคนอื่นๆก็เข้าไปข้างในนั้นแต่พวกของเซอร์ซี่กลับไม่อยู่ข้างในนั้นสักคนทุกคนต่างมองดูรอบๆด้วยความกังวลเมื่อทุกคนมาถึงที่หมายแล้วก็จบหน้าที่ของบลอนเขาจึงเรียกพอดริกออกไปหาอะไรดื่มทั้งสองพากันเดินออกไปจากตรงนั้นและรอบๆที่นั่นมีทหารแลนนิสเตอร์พร้อมอาวุธครบมือยืนอยู่เต็มไปหมดเดอะฮาวเดินเข้ามาพูดกับทีเลียนว่าข้าพยายามจะหนีไปจากเมืองโสโครกแห่งนี้แต่ข้าต้องมาตายที่นี่อย่างนั้นหรอทั้งหมดนี้มันคือความคิดของท่านความคิดห่วยๆมักมาจากแลนนิสเตอร์สักคนและไม่นานนักเซอร์ซี่กับคนของเธอก็มาถึงต่างฝ่ายต่างจ้องมองคนที่เกลียดเซอร์ซี่กับทีเลียนจ้องมองกันยูรอนเกรจอยก็มองไปที่ทีออนต่างคนต่างแค้นกันเป็นอย่างมากแต่คู่ที่ดุเดือดที่สุดนั้นน่าจะเป็นเดอะฮาวกับเดอะเมาเทนเมื่อเดอะฮาวเห็นเดอะเมาเทนเขาก็รีบเดินตรงดิ่งไปหาทันทีเขาจ้องไปที่เดอะเมาเทนและพูดว่าเจ้าจำข้าได้ไหมตอนนี้เจ้าน่าเกลียดกว่าข้าเยอะเลยพวกเขาทำอะไรกับเจ้าแต่ช่างมันเถอะเจ้ารู้ใช่ไหมว่าข้าจะมาหาเจ้าทั้งสองต่างจ้องมองกันด้วยความแค้นและเดอะฮาวก็เดินลงบันไดไปส่วนเซอร์ซี่ก็ถามทีเลียนไปว่านางอยู่ไหนทีเลียนก็ตอบไปเพียงสั้นๆว่าเดี๋ยวนางก็มาและมันก็ทำให้เซอร์ซี่ไม่พอใจนักทุกคนต่างเงียบไม่รู้จะพูดอะไรต่อและแล้วเสียงมังกรก็ดังขึ้นทุกคนต่างตกใจและมองหาเสียงนั้นมังกรบินรอบๆดราก้อนคีปจากนั้นเจ้าโดรกอนก็บินลงมาและส่งเสียงคำรามใส่ทุกคนในนั้นเซอร์ซี่ที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจจนพูดอะไรไม่ออกโดรกอนค่อยๆย่อไหลลงเพื่อส่งแม่มังกรลงพื้นจากนั้นมันก็บินกลับขึ้นไปบนฟ้าแม่มังกรก็เดินไปนั่งในที่ของเธอตอนนี้แม่มังกรกับเซอร์ซี่ได้เจอหน้ากันเป็นครั้งแรกเมื่อทุกคนมาครบแล้วทีเลียนก็ลุกขึ้นและพูดว่าพวกเราต่างสูญเสียคนที่เรารักหากเราแค่อยากจะเหนือกว่าคนอื่นไม่จำเป็นที่เราจะต้องมารวมตัวกันแต่นี่มันเรื่องใหญ่กว่านั้นและจอห์นก็ออกมาพูดว่าสิ่งที่เรามีเหมือนกันกำลังจะมากองทัพที่ไม่เคยทิ้งซากศพเอาไว้ในสนามรบลอร์ดทีเลียนบอกข้าว่ามีคนนับล้านในเมืองแห่งนี้พวกเขาจะกลายเป็นกองทัพผีหลิบนับล้านในไม่ช้าเมื่อเซอร์ซี่ได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะออกมาทันทีเธอยังคงไม่เชื่อว่าสิ่งที่จอห์นพูดนั้นเป็นความจริงทีเลียนจึงพูดขึ้นว่าไม่มีสิ่งใดลบล้างเรื่องเล่าขานเมื่อห้าสิบปีที่แล้วเรามีบางอย่างจะให้เจ้าดูและเดอะฮาวก็แบกลังไม้ขึ้นมาจากบันไดทุกคนที่เห็นแบบนั้นต่างก็งงว่ามันคืออะไร เดอะฮาวค่อยๆเปิดฝาออกอย่างระมัดระวัง แต่ทว่าผีดิบกลับไม่ยอมออกมา ทุกคนต่างก็ลุ้นมาก กลัวว่ามนต์ของไนท์คิงนั้นจะเสื่อม ไม่ว่าจะรอนานแค่ไหนผีดิบตัวนั้นก็ไม่ยอมออกมา เดอะฮาวไม่รู้จะทำยังไง เขาจึงถีบลังไม้นั้นล้ม จากนั้นผีดิบก็วิ่งออกมาด้วยความเร็ว และมุ่งเข้าไปหาเซอร์ซี่อย่างจัง ทุกคนต่างก็ตกใจกลัวมาก ที่เห็นซากศพเดินได้แบบนั้น เดอะฮาวล่ามโซ่มันเอาไว้ มันจึงเข้าไปไม่ถึงตัวเซอร์ซี่ จากนั้นมันก็หันกลับมาจู่โจมเดอะฮาวและเดอะฮาวก็ฟันมันจนเป็นสองท่อน แต่ทว่าผีดิบตัวนั้นก็ยังไม่ตาย มันยังคงคลานเข้ามาหาเดอะฮาวอีก เดอะฮาวจึงตัดแขนมันทิ้งหนึ่งข้าง ทุกคนต่างก็ตกตะลึงที่ได้เห็นแบบนั้น ไคเบิร์นที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ชอบทดลองต่อสิ่งต่างๆ เขาก็รีบเข้าไปดูผีดิบตนนั้นด้วยความสงสัย ส่วนจอห์นก็ออกมาพูดกับทุกคนว่า เราทำลายมันได้ด้วยการเผาไฟ และเขาก็เผามันให้ทุกคนดู เขาชี้ไปที่ผีดิบแล้วพูดว่า หากเราไม่ชนะศึกนี้ นี่คือชะตากรรมของเราทุกคน เราใช้ดราก้อนกลาสฆ่ามันได้ และเข้าไปแทงผีดิบตนนั้นทันที เซอร์ซี่ที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจจนพูดไม่ออก ส่วนเจมี่นั้นเขาก็ถามไปทันทีว่าพวกมันมีกันเท่าไหร่ แม่มังกรก็ตอบไปว่าอย่างน้อยก็หนึ่งแสน เมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นต่างก็ยิ่งตกใจ ยูรอนรีบลุกขึ้นและถามไปว่า พวกมันว่ายน้ำได้ไหม จอนก็ตอบไปว่าไม่ได้ เมื่อยูรอนได้ยินแบบนั้นก็พูดขึ้นทันทีว่า งั้นก็ดีเลย ข้าจะล่องเรือกลับไปยังเกาะเหล็กไหล ข้าท่องทะเลมาแล้วทั่วโลก ข้าเห็นสิ่งต่างๆมามากมายที่พวกเจ้าไม่เคยเห็น แต่สิ่งนี้มันทำให้ข้าหวาดกลัว เขาเข้าไปพูดกับแม่มังกรว่า ข้าจะกลับไปยังเกาะของข้า เจ้าก็ควรกลับไปยังเกาะของเจ้านะ เมื่อฤดูหนาวผ่านไป จะมีเพียงเราที่รอดชีวิต หลังพูดจบเขาก็เดินออกไปจากที่นั่นทันที เซอร์ซี่เสียพันธมิตรที่แข็งแกร่งไปแล้วหนึ่ง เธอโกรธมากที่ยูรอนทิ้งเธอไปแบบนั้น จากนั้นเธอก็พูดกับทุกคนว่า ถ้าสิ่งนั้นมาถึงคงไม่มีอาณาจักรให้ปกครอง ทุกอย่างก็ไร้ความหมาย เธอจ้องไปที่แม่มังกรและพูดว่า บัลลังก์นี้ยอมรับการสงบศึก จนกว่าผีดิบจะถูกทำลาย เมื่อจอนได้ยินแบบนั้นก็โล่งอกทันที ที่การเจรจาเป็นไปได้ด้วยดี แต่แล้วเซอร์ซี่ก็พูดขึ้นว่าข้ามีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่ง ราชาแห่งตอนเหนือจะต้องอยู่ทางเหนือเท่านั้น และไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด ถ้าเจ้ารับปากข้าก็จะตกลง ข้ารู้ว่าบุตรของเนดสตาร์กนั้นรักษาคำพูดเสมอ ตอนนี้งานหนักตกไปอยู่ที่จอน การเจรจานี้จะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับเขา เขายืนคิดอยู่สักพักแล้วพูดขึ้นว่า ข้ารักษาคำสัตย์เสมอ ข้าจึงไม่อาจทำตามที่เจ้าพูดได้ ข้าจะมีราชินีเพียงองค์เดียว และข้าได้ถวายสัตย์ต่อเดเนริสทาเกเรียนไปแล้ว เมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมาก พวกเขาไม่คิดเลยว่าจอนจะพูดแบบนั้นออกมา ฝั่งเซอร์ซี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็โกรธมาก เธอลุกขึ้นและพูดว่า งั้นเราก็ไม่มีอะไรจะคุยกันอีก ผีดิบลงมาทางเหนือก่อน งานนี้คงสนุกกันแน่ และเธอก็พาคนของเธอเดินออกไปจากที่นั่นทันที การเจรจาล้มเหลวไม่เป็นท่า เมื่อเซอร์ซี่กลับไปแล้ว ทุกคนต่างก็พากันต่อว่าจอนที่พูดแบบนั้นออกไป แม้แต่แม่มังกรก็ไม่เห็นด้วยที่จอนพูดแบบนั้นออกไป เธอเข้ามาพูดกับจอนว่าข้าซาบซึ้งมากกับความภักดีของเจ้า แต่มังกรของข้าตาย เราจึงต้องมาที่นี่ หากงานนี้ล้มเหลว มังกรของข้าก็ตายเปล่า ฝั่งทีเลียนก็พูดขึ้นว่าข้ายินดีที่เจ้าคุกเข่าต่อราชินี แต่เจ้าไม่เคยยอมที่จะโกหกอะไรเลยอย่างนั้นหรอ ซึ่งจอนก็ตอบไปว่าข้าจะไม่สาบานในสิ่งที่ข้าทำไม่ได้ ถ้าวันหนึ่งเราทุกคนต่างพูดโกหกคำพูดจะไร้ซึ่งความหมาย ตอนนี้พวกเขาต่างคิดหนักเพราะกลับมาสู่จุดเริ่มต้นอีกครั้ง ทีเลียนพูดกับทุกคนว่าจงรอข้าอยู่ที่นี่ก่อน ข้าจะเข้าไปคุยกับพี่สาวของข้าตัวต่อตัว ให้นางยอมกลับมาเจรจาอีกครั้ง ตอนแรกแม่มังกรก็ไม่ยอมให้ไป เพราะกลัวทีเลียนจะถูกฆ่า แต่ทว่าทีเลียนก็ยังคงยืนยันว่ามันจำเป็นที่จะต้องทำ จากนั้นเขาก็เข้าไปหาเซอร์ซี่ที่ห้อง เมื่อมาถึงเซอร์ซี่ก็พรรณนาด่าเขาสารพัดต่างๆ ว่าเป็นคนทรยศต่อครอบครัว ชักศึกเข้าบ้าน และพาพวกป่าเถื่อนเข้ามายังเจ็ดอาณาจักร แต่ฝั่งทีเลียนก็พยายามจะเตือนสติเธอ เขาบอกไปว่าจงเอาเรื่องความแค้นของเราไว้ก่อน นี่มันเป็นเรื่องของความเป็นความตายนะ หากเราไม่ช่วยกันมนุษย์ก็จะสูญสิ้น แต่ฝั่งเซอร์ซี่ก็ยังคงไม่สน เธอบอกไปว่าข้าไม่สนเรื่องสันติ ข้าไม่สนเรื่องอะไรทั้งนั้น ที่ข้าสนก็คือครอบครัวของข้า พร้อมกับนำมือไปกุมไว้ที่ท้อง เมื่อทีเลียนเห็นแบบนั้นก็ถามไปทันทีว่า นี่เจ้าท้องอย่างนั้นเหรอ เซอร์ซี่ก็ไม่ตอบกลับใดๆส่วนทางฝั่งแม่มังกรกับจอห์นสโนว์ทั้งสองเดินดูรอบๆดราก้อนคีปแม่มังกรพูดขึ้นว่า มังกรไม่ใช่ข้าทาสพวกมันพิเศษและทำให้คนยำเกรง แต่ทว่าเราขังพวกมันไว้ที่นี่ ไร้ค่าอยู่ที่นี่ มันคือจุดจบของพวกมัน และตระกูลทาเกเรียนของข้าด้วย ข้ามีลูกไม่ได้ แม่มดเคยบอกข้าเอาไว้ เมื่อจอห์นได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปทันทีว่า ท่านไม่คิดบ้างหรอ ว่าแม่มดคนนั้นอาจจะไม่มีความน่าเชื่อถือพอ ซึ่งจอห์นนั้นยังคงไม่เชื่อว่าแม่มังกรนั้นจะมีลูกไม่ได้ และแล้วทีเลียนก็กลับมา เซอร์ซี่กับพวกของเธอก็ตามมาด้วยเช่นกัน ดูเหมือนว่าการกล่อมของทีเลียนนั้นจะได้ผล เซอร์ซี่เข้ามายืนต่อหน้าแม่มังกรและพูดว่ากองทัพของข้าจะไม่ถอนกำลัง ข้าจะไม่นำทัพกลับไปยังปราสาท แต่กองทัพของข้าจะขึ้นเหนือไปกับพวกเจ้า เพื่อสู้ในมหาสงคราม เมื่อจอห์นได้ยินแบบนั้นก็โล่งอกไปหนึ่งเปลาะเซอร์ซี่ยังพูดต่ออีกว่า ความมืดมิดกำลังมาสู่พวกเรา เราจะเผชิญหน้ามันด้วยกัน เมื่อมหาสงครามเสร็จสิ้น หวังว่าพวกเจ้ายังพอจำได้นะว่าข้าเคยช่วยเหลือ พวกเจ้าไม่ต้องสัญญาหรือรับประกันสิ่งใด ข้าไม่คาดหวังอยู่แล้ว จากนั้นเธอก็สั่งเจมี่ให้จัดการเรื่องกองทัพ จอห์นกับแม่มังกรก็ไม่ตอบกลับใดๆ แต่ทว่าทั้งสองนั้นโล่งอกมากที่เซอร์ซี่ยอมสงบศึก ตัดภาพมาที่วินเทอร์เฟล ตอนนี้จอห์นได้ส่งจดหมายมาหาซานซ่า เกี่ยวกับเรื่องที่เขาคุกเข่าให้กับแม่มังกร เมื่อซานซ่าได้ยินแบบนั้นก็ไม่ค่อยพอใจนัก เพราะเธออยากจะให้จอห์นปรึกษาเธอก่อน ฝั่งลิตเติ้ลฟิงเกอร์ก็เติมเชื้อไฟไปว่า ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะยอมมอบบัลลังก์ทางเหนือให้กับราชินีมังกร โดยที่ไม่บอกท่านเลยสักคำ ข้าได้ยินมาว่าราชินีมังกรนั้นงดงามมาก จอห์นยังหนุ่มและไร้คู่ครอง เดเนริสก็ยังสาวและไร้คู่ครอง หากทั้งสองรวมกันได้ก็ยากที่จะทำลาย เขาจ้องไปที่ซานซ่าและพูดว่าข้าว่าเราควรจะถอดถอนจอห์นซะ เมื่อซานซ่าได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปทันทีว่า ถึงแม้ว่าข้าอยากจะทำแบบนั้น แต่อาญาคงไม่เอาด้วยแน่ นางรักจอนมากกว่าข้าหลายเท่า และนางจะฆ่าทุกๆคนที่ทรยศครอบครัว รู้ไหมตอนนี้นางเป็นอะไร แล้วรู้ไหมมนุษย์ไร้หน้าคืออะไร เมื่อลิตเติ้ลฟิงเกอร์ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่า เท่าที่ข้ารู้มา พวกเขาบูชาเทพหลายหน้า ข้าไม่ไว้ใจสาวกเหล่านั้น ซานซ่าก็ตอบไปว่า พวกเขาเป็นนักฆ่า แล้วตอนนี้อาญาก็เป็นหนึ่งในนั้น เจ้าคิดยังไงกับเรื่องของนาง เมื่อลิตเติ้ลฟิงเกอร์ถูกถามแบบนั้นเขาก็ตอบไปทันทีว่า อาญาเป็นน้องสาวของท่าน ท่านรู้จักนางดีกว่าที่ข้ารู้จักนัก ในบางครั้งเมื่อข้าอยากจะรู้แรงจูงใจของบุคคล ข้าจะลองเล่นเกม เรื่องแย่คือคำตอบ เหตุผลที่แย่กว่าคือสิ่งที่พวกเขาจะพูดออกมา พูดในสิ่งที่พูด ทำในสิ่งที่ทำ และข้าจะถามตัวเองว่า เหตุผลนั้นดีพอที่จะอธิบายได้ไหม สิ่งที่เขาพูดและสิ่งที่ทำ เขาจ้องไปที่ซานซ่าและพูดว่า ไหนลองบอกข้าสิ สิ่งเลวร้ายที่สุดที่นางต้องการคืออะไร ซานซ่าก็นิ่งไปสักพักและตอบไปว่า นางต้องการให้ข้าตาย เพราะนางคิดว่าข้าทำผิดต่อครอบครัวลิตเติ้ลฟิงเกอร์ก็ถามไปอีกว่า นางมาที่วินเทอร์เฟลทำไม ซานซ่าก็ตอบไปว่านางมาเพื่อฆ่าข้าที่สมรสกับศัตรูและทรยศต่อครอบครัวลิตเติ้ลฟิงเกอร์ก็ถามย้ำไปอีกว่า แล้วหลังจากที่นางฆ่าท่านแล้วนางจะกลายเป็นอะไร ซานซ่าก็นึกออกทันที ว่าอาญานั้นจะเอาใบหน้าของเธอและกลายเป็นท่านหญิงแห่งวินเทอร์เฟล ตอนนี้เธอเชื่อลิตเติ้ลฟิงเกอร์อย่างสนิทใจ และคิดว่าอาญานั้นจะฆ่าเธอ ตัดภาพมาที่ดราก้อนสโตน ตอนนี้พวกเขากำลังวางแผนในการเคลื่อนทัพไปยังทางเหนือ จอห์นบอกกับทุกคนไปว่าให้เหล่าโดทรากี้มุ่งหน้าไปตามถนนคิงส์โรดก็จะถึงวินเทอร์เฟลในสองสัปดาห์ ส่วนผู้ไร้มนทินกับเราก็ล่องเรือไปด้วยกัน แล้วไปขึ้นฝั่งที่ไวท์ฮาร์เบอร์ เราจะไปเจอพวกโดทรากี้ระหว่างทางก่อนจะไปถึงวินเทอร์เฟล เมื่อเซอร์จอร่าได้ยินแบบนั้นก็ไม่เห็นด้วย เขาพูดกับแม่มังกรว่าข้าว่าท่านควรบินไปที่วินเทอร์เฟลมากกว่าศัตรูของท่านมีมากมายในแดนเหนือ คนนับพันพ่ายแพ้ต่อบิดาของท่าน และต้องการจะแก้แค้นเป็นอย่างมาก ธนูเพียงดอกเดียวก็จะทำให้คนคนนั้นกลายเป็นวีรบุรุษ ซึ่งจอห์นก็บอกไปว่า นั่นก็สุดแล้วแต่ท่านจะเห็นสมควร แต่ถ้าหากเราอยากจะให้ชาวเหนือรู้ว่าเราเป็นพันธมิตรกัน เราควรล่องเรือไปด้วยกันที่ไวท์ฮาร์เบอร์ เพื่อให้พวกเขาได้เห็นกับตา ฝั่งแม่มังกรเมื่อได้ยินแบบนั้นเธอก็คิดอยู่สักพัก แล้วเธอก็ตอบทุกคนไปว่าข้าไม่ได้มาเพื่อปกครองตอนเหนือ ข้ามาเพื่อรักษาตอนเหนือ เราจะล่องเรือไปด้วยกัน เซอร์จอร่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ตะหงิดตะหงิดใจ ที่แม่มังกรนั้นดูเหมือนจะตามใจจอนทุกอย่าง หลังจบการประชุมทีออนก็เข้ามาพูดกับจอนเขาขอโทษจอนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ทำลงไป เขาพูดขึ้นว่าข้าอยากจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง แต่ข้าไม่สามารถที่จะเลือกได้เลย ว่าจะเป็นเกรจอยหรือว่าสตาร์คเมื่อจอนได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปทันทีว่า พ่อของเรามีความเป็นพ่อมากกว่าพ่อของเจ้าซะอีก ฉะนั้นเจ้าไม่จำเป็นจะต้องเลือก เจ้าเป็นทั้งเกรจอยและสตาร์คเมื่อทีออนได้ยินแบบนั้นก็ซึ้งใจมาก และเขาก็พูดขึ้นว่า ตอนที่ข้าถูกจับ ยาล่าพี่สาวของข้าพยายามจะมาช่วยข้า แต่ตอนนี้นางถูกจับ นางต้องการข้า ข้าต้องไปช่วยนาง ซึ่งจอนก็สนับสนุนเต็มที่ และบอกให้ทีออนรีบไป ซึ่งมันก็ทำให้ทีออนมีกำลังใจลุกขึ้นสู้อีกครั้ง เขารีบออกไปบอกกับคนของเขาว่า เราต้องกลับไปช่วยยาร่า แต่ก็ไม่มีใครฟังเขาสักคน เพราะมองว่าทีออนนั้นเป็นคนขี้ขลาด แต่ทีออนก็ยังคงหนักแน่นและยืนยันคำเดิม ว่าจะต้องกลับไปช่วยยาร่าให้ได้ หนึ่งในพวกนั้นจึงเข้ามาสู้กับทีออน ฝั่งทีออนนั้นสู้ไม่ได้เลย เขาโดนซ้อมอยู่ฝ่ายเดียว แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าจะล้มสักกี่ครั้งเขาก็ลุกขึ้นมาใหม่เสมอ ทำเอาคู่ต่อสู้อ่อนแรงและหวาดกลัวเขาเป็นอย่างมาก จากนั้นทีออนก็เข้าไปยำชายคนนั้นจนเละ เมื่อเขาเป็นฝ่ายชนะ คนที่เหลือก็หันมาฟังเขาอีกครั้ง ตัดภาพกลับมาที่วินเทอร์เฟล ซานซ่ายืนคิดอะไรบางอย่างอยู่บนกำแพง เธอรู้สึกเป็นกังวลไม่น้อย และพอเธอตั้งสติได้ เธอก็สั่งทหารให้ไปพาอาญามาในห้องโถงใหญ่ ดูเหมือนว่าเธอกำลังจะทำอะไรบางอย่าง หลอดต่างๆก็อยู่ในห้องโถงนั้นครบ และทหารก็พาอาญาเข้ามา ลิตเติ้ลฟิงเกอร์ก็ยิ้มดีใจอยู่มุมห้อง ที่จะได้เห็นซานซ่าจัดการอาญา ฝั่งอาญามองไปที่เธอและถามไปทันทีว่า เจ้าแน่ใจนะว่าอยากจะทำแบบนี้ และซานซ่าก็ตอบไปว่าข้าไม่อยากจะทำแต่เพื่อรักษาเกียรติยศข้าจึงต้องทำเพื่อปกป้องครอบครัวจากศัตรู เมื่ออาญาได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปเพียงสั้นๆว่า ถ้าอย่างนั้นก็รีบลงมือเลย และซานซ่าก็เริ่มพูดว่าเจ้ามีข้อหาฆาตกรรม ข้อหาเรื่องเป็นกบฏ จะแก้ข้อกล่าวหายังไงลิตเติ้ลฟิงเกอร์ เมื่อลิตเติ้ลฟิงเกอร์ได้ยินแบบนั้นก็งงมากจนพูดอะไรไม่ออก อาญาจึงพูดขึ้นว่าพี่สาวของข้ากำลังถามเจ้าอยู่นะ ฝั่งลิตเติ้ลฟิงเกอร์เมื่อได้ยินแบบนั้นเขาจึงพูดขึ้นว่า ท่านหญิงซานซ่าโปรดอภัยข้าสับสนนิดหน่อยว่านี่มันคืออะไรกันซานซ่าก็ถามย้ำไปว่าเจ้าสับสนกับข้อหาใด เริ่มจากข้อหาง่ายๆก่อนนะ เจ้าสังหารน้าของเราไลซ่าแอริน เจ้าผลักนางตกจากประตูจันทรา จะปฏิเสธไหม เมื่อลิตเติ้ลฟิงเกอร์ได้ยินแบบนั้นเขาก็ตอบไปว่าที่ข้าทำไปก็เพื่อช่วยท่าน แต่ซานซ่าก็ตอบไปว่าเจ้าทำไปเพื่ออำนาจในอาณาจักรเวลต่างหาก ก่อนหน้านั้นเจ้าก็วางแผนฆ่าจอห์นแอริน เจ้าให้น้าไลซ่าของเราวางยาเขา และให้นางส่งสารมาถึงพ่อแม่เรา บอกว่าแลนนิสเตอร์เป็นคนฆ่าจอห์นแอรินทั้งๆที่เป็นเจ้า ความขัดแย้งระหว่างแลนนิสเตอร์กับสตาร์ค เจ้านั่นแหละเป็นคนเริ่มมันจะปฏิเสธไหม แต่ลิตเติ้ลฟิงเกอร์ก็ยังคงปฏิเสธเสียงแข็งว่าเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องสารเหล่านั้นซานซ่าก็พูดต่อว่าเจ้าสมคบคิดกับเซอร์ซี่แลนนิสเตอร์และจอฟฟี่บาราเทียนทรยศเนดสตาร์คพ่อของเรา เขาถูกคุมขังและถูกประหารในข้อหากบฏที่เขาไม่ได้ทำ เจ้าจะปฏิเสธไหม เมื่อโดนจี้หนักเข้าแบบนั้นลิตเติ้ลฟิงเกอร์ก็เริ่มสติหลุด และพูดขึ้นอย่างเสียงดังว่าข้าปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา พวกท่านไม่มีใครเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น พวกท่านไม่รู้ความจริง หลังเขาพูดจบแบรนก็พูดขึ้นว่าเจ้าเอามีดจ่อคอเขา เจ้าพูดว่าข้าเตือนแล้วว่าอย่าไว้ใจข้า เมื่อลิตเติ้ลฟิงเกอร์ได้ยินแบบนั้นก็พูดไม่ออกทันที เพราะว่าแบรนนั้นเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในอดีต หากยังจำกันได้ลิตเติ้ลฟิงเกอร์นั้นเป็นคนเอามีดไปจ่อคอของเนดสตาร์กก่อนที่เขาจะถูกกุมขังและถูกนำตัวไปประหาร ทางฝั่งอาญาก็พูดขึ้นว่าเจ้าบอกกับแม่ของเราว่ามีดเล่มนี้เป็นของทีเรียนแลนนิสเตอร์ ทั้งที่จริงแล้วเป็นมีดของเจ้า นั่นก็เท่ากับว่าเป็นลิตเติ้ลฟิงเกอร์เองที่จ้างคนไปสังหารแบรนด์ตอนที่เขาตกหอคอยใหม่ๆ สามพี่น้องรู้เรื่องหมด แต่แค่แกล้งเล่นละครตบตาลิตเติ้ลฟิงเกอร์ก็เท่านั้น เมื่อลิตเติ้ลฟิงเกอร์รู้แบบนั้นเขาก็รีบพูดกับซานซ่าว่าข้าขอคุยกับท่านตามลำพังข้าจะบอกทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านรู้แต่ฝั่งซานซ่าก็ตอบไปว่าในบางครั้งที่ข้าอยากจะรู้แรงจูงใจของบุคคลข้าจะลองเล่นเกม ซึ่งนั่นก็เป็นคำพูดของลิตเติ้ลฟิงเกอร์ที่เคยบอกเธอเอาไว้ ว่าให้ลองเล่นตามเกมของศัตรูไปก่อน เพื่อดูว่าศัตรูนั้นต้องการอะไร เมื่อลิตเติ้ลฟิงเกอร์ได้ยินแบบนั้นก็ถึงบางอ้อทันที เขาติดกับดักสามพี่น้องเต็มๆซานซ่าพูดต่อว่าสาเหตุที่ใหญ่ที่สุด คือเจ้าอยากจะให้ข้าเป็นปรปักษ์ต่อน้องสาว เจ้าทำอย่างนั้นใช่ไหม เจ้ามักจะทำเช่นนั้นเสมอให้ครอบครัวเป็นปรปักษ์ต่อครอบครัว ให้พี่สาวเป็นปรปักษ์ต่อน้องสาว เจ้าทำกับแม่ของเรากับน้าไลซ่า แล้วตอนนี้เจ้าก็พยายามจะทำกับเรา ข้าเรียนรู้ช้านะจริงอยู่ แต่ข้าก็เรียนรู้ เมื่อลิตเติ้ลฟิงเกอร์ได้ยินแบบนั้น ก็รู้ดีว่าคงไม่มีทางกล่อมให้ซานซ่าเชื่อเขาอีกแล้ว เขาจึงหันไปพูดกับอัศวินแห่งเวลว่าข้าเป็นลอร์ดแห่งเวล อัศวินแห่งเวลต้องนำข้ากลับไปยังที่เอรี่อย่างปลอดภัย แต่ลอร์ดลอยส์หัวหน้าอัศวินก็ไม่ทำตามที่เขาสั่งลิตเติ้ลฟิงเกอร์เหลือตัวคนเดียวแล้ว เขาจึงรีบนั่งคุกเข่าอ้อนวอนขอชีวิตต่อซานซ่า ฝั่งซานซ่าลุกขึ้นและพูดว่า เมื่อตอนที่เจ้าพาข้ากลับมายังวินเทอร์เฟลเจ้าบอกว่าไม่มีความยุติธรรมในโลกนี้ นอกจากเราจะสร้างมันขึ้นมาเอง ขอบใจที่สอนข้าหลายอย่างลิตเติ้ลฟิงเกอร์ข้าจะไม่มีวันลืม จากนั้นอาญาก็เดินเข้ามาปาดคอลิตเติ้ลฟิงเกอร์ทันทีลิตเติ้ลฟิงเกอร์เอามือกุมคอตัวเองด้วยความทรมาน เขาดิ้นทุรนทุรายอยู่นานพอสมควร และเขาก็สิ้นใจอย่างน่าอนาถและตำนานบุคคลลิ้นสองแฉก บุคคลที่อันตรายที่สุดในเวสเทอรอสก็จบสิ้น ตัดภาพกลับมาที่ King's Landing ตอนนี้เจมี่กำลังสั่งการแม่ทัพให้เคลื่อนพลไปยังทางเหนือ แต่แล้วเซอร์ซี่กลับเข้ามาขอคุยกับเขาตามลำพัง เธอพูดขึ้นว่าเจ้านี่มันเป็นแลนนิสเตอร์ที่โง่ที่สุดจริงๆ เดนาริสทาเกเลียนกับราชาแห่งตอนเหนือ ผนึกกำลังกันต่อต้านเรา แต่ว่าเจ้ากลับจะไปช่วยพวกเขารบเนี่ยนะ เมื่อเจมี่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปทันทีว่าเจ้าตกลงจะเข้าร่วมกับกองทัพพวกเขาแล้วนี่ แต่เซอร์ซี่ก็ตอบไปว่าข้าก็แค่พูดในสิ่งที่ข้าจำเป็นจะต้องพูดเพื่อรักษาเมืองเอาไว้ก่อนก็เท่านั้น ฝั่งเจมี่เมื่อได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจมาก เขาพูดขึ้นทันทีว่าเจ้าก็เห็นมากับตาแล้วนี่ ผีดิบนั่นมันกำลังจะมาฆ่าเรา นี่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องเกียรติยศหรือศักดิ์ศรีอะไรทั้งนั้น มันเป็นเรื่องความเป็นและความตาย แต่เซอร์ซี่ก็ยังคงตอบไปว่าข้าขออยู่ท่ามกลางเหล่าคนเป็นดีกว่า ปล่อยให้สตาร์กกับทาเกเลียนสู้กับพวกคนตายไป ระหว่างนั้นเราก็ทยอยยึดดินแดนของเรากลับมา เมื่อเจมี่ได้ยินแบบนั้นก็ถามกลับไปทันทีว่า เมื่อสงครามทางเหนือสิ้นสุดจะมีผู้ชนะ หากผีดิบชนะพวกมันจะลงใต้มาฆ่าเราหมด และหากคนเป็นชนะและเราทรยศพวกเขา พวกเขาจะลงใต้และมาฆ่าเราเช่นกัน ข้าเคยสู้ในสนามรบกับชาวโดทรากี้มาแล้ว ข้าสู้พวกมันไม่ได้ แถมคนของเรายังมีไม่มากพอ แต่เซอร์ซี่ก็บอกไปว่าข้ามีดีกว่านั้น เรามีธนาคารเหล็กหนุนหลัง เราจะซื้อนักรบรับจ้างจากบริษัททองคำสองหมื่นไพร่พลทั้งช้างและม้า เมื่อเจมี่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปทันทีว่า บริษัททองคำนั้นอยู่ในทวีปเอ็กซอร์โนนเจ้าจะให้พวกเขามาช่วยเรายังไง ฝั่งเซอร์ซี่ก็พูดขึ้นว่า เจ้าคิดว่ายูรอนเกรจอยจะกลับไปก่อเหล็กไหลจริงๆอย่างนั้นหรอ ไม่หรอกข้าสั่งให้เขาคุมกองเรือไปยังเอ็กซอร์เพื่อไปรับนักรบรับจ้างมาต่างหาก ซึ่งนั่นหมายความว่าเซอร์ซี่นั้นเล่นตุกติกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เจมี่ที่เพิ่งรู้ความจริงแบบนั้นก็หมดคำพูด เขาไม่คิดเลยว่าเซอร์ซี่นั้นจะเป็นถึงขนาดนี้ เขาจ้องไปที่เซอร์ซี่แล้วบอกไปว่าข้าให้คำมั่นกับพวกเขาไปแล้วข้าต้องรักษาเกียรติต่อสิ่งนั้น แต่เซอร์ซี่ก็ยื่นคำขาดไปว่า หากเจ้าไปก็ถือว่าเป็นกบฏ และสั่งเดอะเมาเทนเต็มพร้อมเพื่อจะสังหารเจมี่ เมื่อเจมี่เห็นแบบนั้นก็จ้องไปที่เซอร์ซี่และพูดว่า นี่เจ้าจะสั่งฆ่าข้าจริง ๆ อย่างนั้นเหรอ ข้าเป็นเพียงคนเดียวที่เจ้าเหลืออยู่นะ ลูกๆของเราจากไปหมดแล้ว ข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก หลังพูดจบเขาก็เดินออกไป เซอร์ซี่ก็ไม่กล้าสั่งจริงๆ ได้แต่ยืนมองดูตามหลังเจมี่เดินจากไป เจมี่ขี่ม้าออกจากคิงส์แลนดิ้งตามลำพัง ถึงแม้จะไม่มีกองทัพแล้ว แต่เขาก็ยังคงตั้งใจจะไปร่วมสู้กับแม่มังกร และแล้วตอนนั้นหิมะก็ตกพอดี นั่นหมายความว่าหน้าหนาวมาถึงคิงส์แลนดิ้งแล้ว เขารีบขี่ม้ามุ่งขึ้นไปทางเหนือตามลำพัง ตัดภาพกลับมาที่วินเทอร์เฟล แซมกับกิลลี่และลูกก็เดินทางมาถึงที่นั่น เขารีบเข้าไปหาแบรนทันที และถามไปว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าข้างนอกเดอะวอลนั่น แบรนก็ตอบไปว่าข้ากลายเป็นอีกาสามตา ข้าเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาแล้วทั่วโลก และสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ แล้วเจ้าล่ะมาทำอะไรที่นี่ เมื่อแซมได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่าข้ารู้ว่าจอห์นกำลังจะนำกองทัพไปสู้กับพวกผีดิบ เขาสู้ตามลำพังไม่ได้ ข้าก็เลยมาเพื่อช่วยเขา และแบรนด์ก็บอกไปว่า จอห์นกำลังเดินทางมาที่นี่กับเดนาริสทาเกเรียน เขาต้องรู้ความจริง เมื่อแซมได้ยินแบบนั้นก็ถามไปทันทีว่าความจริงอะไร แบรนด์ก็ตอบไปว่าความจริงเรื่องของเขาไม่มีใครรู้ยกเว้นข้า จอห์นไม่ใช่ลูกของท่านพ่อข้า เขาเป็นลูกของเลกาทาเกเลียน กับท่านน้าของข้าลีอาน่าสตาร์ค เขาเกิดที่หอคอยแห่งดอน ชื่อสกุลของเขาไม่ใช่สโน ที่จริงแล้วเลกาทาเกเลียนไม่ได้ลักพาตัวหรือขืนใจท่านน้าของข้า เขารักนางและนางก็รักเขา ทั้งสองแอบแต่งงานกันลับๆ ส่วนชื่อจริงๆของจอห์นนั้นคือ เอกอนทาเกเลียน เขาไม่ใช่ลูกนอกสมรส แต่เป็นรัชทายาทของบัลลังก์ เขาต้องรู้เรื่องนี้ เราต้องบอกความจริงกับเขา เมื่อแซมได้ยินแบบนั้นก็ตกตะลึงจนพูดไม่ออก และภาพก็ตัดมาที่จอห์นสโนว์เขาเดินมาเคาะประตูของแม่มังกร และแม่มังกรก็เปิดประตูให้กับเขาเข้าไป ทั้งสองต่างไม่พูดแต่มองตาก็รู้ใจกัน พวกเขาต่างตกหลุมรักซึ่งกันและกัน จากนั้นจอห์นกับแม่มังกรก็มีอะไรกันอย่างดูดดื่มอยู่ในนั้น ฝั่งทีเลียนเมื่อเห็นแบบนั้นสีหน้าของเขาก็ไม่ค่อยดีนัก เพราะหากมีความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะทำให้แผนการที่วางเอาไว้ล้มเหลวได้ และภาพก็ตัดกลับมาที่วินเทอร์เฟล ในที่สุดซานซ่ากับอาญาก็ได้ปรับความเข้าใจกัน ซานซ่าพูดขึ้นว่า พ่อเราเคยพูดไว้ ยามเมื่อหิมะตกและสายลมโบกโบย หมาป่าตัวเดียวตาย แต่ฝูงยังไม่วอดวาย เราต้องอยู่เคียงข้างกัน ทั้งสองต่างมองออกไปนอกกำแพง ส่วนทางฝั่งของแบรนก็ได้ย้ายจิตเข้าไปในอีกาและบินไปที่เดอะวอลเพื่อมองดูสถานการณ์อยู่รอบๆ โดยมีเบลิกกับทอมุนอยู่ที่ป้อมนั้นด้วย ทั้งสองยืนอยู่บนกำแพงมองออกไปนอกเดอะวอลจากนั้นพวกไวท์วอล์กเกอร์ก็ทยอยออกมาจากป่า กองทัพของพวกมันมาถึงกำแพงแล้ว ทอมุนกับคนอื่นๆที่เห็นแบบนั้นก็แปลกใจมาก ว่าทำไมพวกมันถึงไม่โจมตี พายุหิมะค่อยๆเข้ามาปกคลุม และมังกรก็บินออกมาจากพายุ และพ่นไฟใส่กำแพงทันที แถมไนท์คิงก็ขี่อยู่บนหลังของมัน ทอมุนกับคนอื่นๆที่เห็นแบบนั้นก็ต้องรีบพากันหนีตายมังกรพ่นไฟใส่ครั้งแล้วครั้งเล่า แถมไฟของมันนั้นยังเป็นสีน้ำเงินอีกด้วย ยิ่งมีความร้อนมากเป็นสองเท่า ด้วยความร้อนจากไฟมังกรกำแพงก็ไม่อาจต้านไหว เพียงไม่นานกำแพงที่ยืนตระหง่านมาเป็นพันปี ก็แตกสลายล้มลงอย่างย่อยยับ จากนั้นพวกไวท์วอล์กเกอร์ก็นำทัพเหล่าผีดิบข้ามกำแพงไป มุ่งหน้าเข้าสู่อาณาจักรของคนเป็น และเรื่องราวของซีซั่นเจ็ดก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับบทสรุปของซีซั่นเจ็ดในที่สุดความลับที่เก็บงำมานานก็เปิดเผย ว่าจริงๆแล้วจอห์นสโนว์นั้นมีชื่อว่าเอกอนทาเกเรียน ตั้งตามชื่อของเอกอนผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ที่ขี่มังกรข้ามทะเลมาพิชิตเจ็ดอาณาจักร จอห์นนั้นเป็นทายาทบัลลังก์เหล็กอย่างถูกต้อง เพราะว่าเรกาทาเกเลียนนั้นไม่ได้ลักพาตัวลีอาน่าสตาร์กหรือข่มขืนเธอเหมือนกับที่คนอื่นรู้กัน ทั้งสองแต่งงานกันอย่างถูกต้อง และมีทายาทที่ตั้งชื่อว่าเอกอนทาเกเลียนออกมา เพราะงั้นจอห์นสโนว์จึงมีสิทธิ์ในบัลลังก์เหล็กมากที่สุด มากกว่าแม่มังกรซะอีกและอีกทางหนึ่ง ในที่สุดกองทัพผีดิบก็เคลื่อนทัพสู่อาณาจักรของคนเป็น ที่ใดที่กองทัพของมันเดินผ่าน ที่นั่นชีวิตจะดับสูญ ไม่มีอะไรจะมาต้านทานกองทัพอันเกรียงไกรของมันได้ แถมยังมีมังกรอีกหนึ่งตัว อีกไม่ช้าพวกมันคงจะไปถึงวินเทอร์เฟล และเราคงจะได้เห็นมหาสงครามครั้งยิ่งใหญ่ ระหว่างคนเป็นกับคนตาย มังกรกับมังกร ฝ่ายไหนจะได้ชัยชนะ ไว้เราไปหาคำตอบกันในซีซั่นแปด สำหรับวันนี้สวัสดีครับ